ทุกคนครับมีลูกค้าที่มีเคาน์เตอร์เป็นร้อยขวดครับ ซึ่งวันนี้นะฮะมาจัดของทางร้านไป สอง ขวดครับ โดยมีอะไรบ้างฮะ
ครับผม ก็จะมีไม่รู้ขวดไหนนะ แต่เป็นชองทองกับตัว Another นะครับ
ชองทองกับ Another ซีเป็นไงบ้างฮะเมื่อกี้กลิ่นชองทองเด็ด
ก็ถือว่า ถือว่าเป็นกลิ่นคุณภาพนะครับ ก็ถือว่าพี่มองไปถึง เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทั้งทั้งส้องแบรนด์เลยนะครับก็จ้ริงๆแล้วเนี่ยตามน้องน้องบางเนาะนะครับก็คือในทางช่อง
โอ โอ ครับ
TikTok ตลอดคือ
โอ้ขอบคุณมาก
กะแล้วว่าแบบวันใดวันหนึ่งต้องอยากจะไปอุดหนุนน้องที่กรุงเทพเลย พี่อยู่ที่หาดใหญ่นะค้รับ
โอ
ก็มาเมื่อกี้เห็นจำสูตรน้องเขาได้เราก็
แล้ววันนี้ <laughs>
ใช่หรือเปล่าเนาะแต่จริงๆแล้ว
พอหันมาก็คือใช่เลย
ใช่เลยก็เดินลงมาเลยมาหยุดเลยนะครับ
<laughs> โอ
ก็ตั้งใจ้ตั้งใจจะอุดหนุนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแน่นอนจะอุดหนุนแต่อยากจะลองกลิ่น
ครับ
อยากจะเดินให้ทั่วเลยอย่างเงี้ยครับน่าอยาก้จะอุดหนุน
ครับ โอ แล้ววันนี้โดนไปหลายคืนมากจริงๆ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
โดนหลายตัวเนาะแต่ว่าที่ชอบก็คือด้วยความที่อาจจะมีลูกเล็กกันเนาะ
ใช่ใช่
ก็เลยอาจจะต้องหากินเบาๆใช้
ใช่จริงๆพี่เป็นคนชอบแบบสายหนักๆเนาะ
อืม อ่าเมื่อกี้เอาจัดหนักให้ทุกตัวเลย
หนักๆแบบ คือจริงๆเล่นกีฬาด้วยเล่นกีฬาด้วยแล้วก็แบบใส่สูทอะไรเงี้ยนะครับหรือแบบกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องการแบบให้แบบกระจายกลิ่นหน่อยอ่านะครับเมื่อกี้มีกลิ่นหนึ่งนะ
ครับ อ่า ครับ อ่า
โหดมากเลยอ่ะ
Side Effect ตัวนี้คือ
ใช่ คือจริงๆจริงๆของแต่ละร้านเนี่ย
พี่เขาอยากได้มาก แต่ว่าติดด้วยแบบจะมีลูกเนาะก็เลยอาจจะหาโอกาสใช้ยากนิดนึง
ใช่ ใช่ครับของร้านจะบอกว่าคือกลิ่นหนักคือหนักจริงๆกลิ่นละมุนก็ละมุนจริงๆนะครับถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพเนาะอ่ะ
อืม เมื่อกี้มีตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลย เอาแตรเป็นไงครับพี่
โอ้เอาแตรโหดนะคือตัวเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็แน่นอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็พี่ก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันขึ้น
ใช่ใช่ อ่าครับ
Fragrantica เหมือนกัน
ไปกันอีกอันดับสองอันดับสามตอนนี้
อ่าเป็น liquid
Liquid Burn
อ่าใช่เราก็มีตัวนั้นด้วยนะครับแต่ทีเนี้ยพอฉีดของน้องโอ้โหมันมันมันแซง
อ่า
Liquid Burn อันนี้อันนี้จมูกต้องใช้กับจมูกพี่นะมันแซง
โอ้ ว้า
Liquid Burn ขึ้นมาจนกระทั่งว่ามันเบียดอยู่ติดๆอ่ะ
โอ้ โอ้นี่แค่ของเราไม่ได้ไปประกวดเนาะถ้าประกวดก็ไม่แน่นะ
โดนโดนโดน ใช่ใช่ อีกอีกกลิ่นหนึ่งที่ที่หลายๆคนพี่เชื่อว่าผู้ชายน่าจะมีคือตัวสวัสดลิกเซียเนาะหรือหรือ Elixir เนี่ย
อ่ะโอ้ ครับ
ของร้านก็ไม่ธรรมดา
โอ
คือ้พี่มีทั้งตัวนี้ก็มีไอ้ Lattafa ที่เอาไว้แบบเป็น everyday look บางครั้งใช่ไหมครับอาซาร์อาซาร์ใช่ไหมครับ
อาซาร์ อ่า
แต่ตัวของน้องเนี่ยมันโดดข้ามอาซาร์มาแบบคือหมัดต่อหมัดได้อะ
โอ้ โอ
<laughs> โอ้โห้โหดโหดโหด
แบบ ได้ยินแล้วผมแบบใจฟูมากทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินไปแล้วแหละแต่ว่าอยากได้ยินอีกครั้งหนึ่งให้แบบอยากให้ทุกคนได้ยินเหมือนกันนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่โทนี่นะเป็นเป็นเฮียโทนี่แล้วกันนะขอบคุณมากนะครับ
นะ นะครับ ครับผม มีเฮียเป็กแล้วมีเฮียโทนี่หาดใหญ่แล้วกันนะอ่า
อันนี้ฮะรอดูคลิปเลยในรีวิวไม่รู้จะจะทำบ้างไหมฮะช่องมีโอกาส
ได้ พี่เหรอส่วนใหญ่ก็เป็นแบบส่วนตัวทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ
อ่ามีช่องไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกัน
เอ่อพี่โทนี่เลยพี่โทนี่นะครั้บโอเคก็
ได ครับ ใครอยากติดตามก็ไปติดตามได้นะคุณพี่โทนี่
อ่าถ้าติดตามก็ซัมซุงประกันชีวิตครับโอ้เคพี่เป็นเจ้าของสำนักงานที่หาดใหญ่นะครับก็ดูแลทีมงานฝ่ายขายนะครับ
โอ ยนี่ฮะ โอ้ โอ
รวมถึงลูก้ค้าในพื้นที่
โอ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องบังนะขอให้ธุรกิจร่ำรวยรุ่งเรือง
้นี่ฮะ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เป็นคุณพ่อด้วยเนาะ
โอ้ขอบคุณมากครับครับ
สุขภาพแข็งแรงดูแลลูกดูแลลูกนะ
ครับ เช่นกันนะครับโหเป็นเกียรติมากๆเลยฮะมีโอกาสใครอยากไปทำประกัน
ครับผม ครับผม